สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาหาเห็ดดำนะคะ1ถังค่ะ เพื่อส่งคุณลูกค้านะคะ แต่ว่าเราก็มาเจอเห็ดเหลืองค่ะทุกคน มีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ มีแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆค่ะทุกคน ยังได้อยู่นะคะเนี่ย สวยมาก นะคะ ตรงนู้นด้วยเหรอคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นด้วยนะทุกคน นี่ก็สวยๆค่ะ เอาไปแกงค่ะ รอบนี้นะคะ เอาไปแกงพอดีว่าเพื่อนจะมาหานะทุกคน ก็เลย ได้เห็ดเหลืองสวยๆ ไปแกงแจกเพื่อนกินแล้วทีเนี้ย เนาะ ยังสวยสดงดงามเหมือนเดิมค่ะ ดอกใหญ่ๆโตๆ เราก็จะทำการเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ก็วันนี้ก็จะเก็บสะอาดสะอาดไปเลยนะทุกคนนะ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่า เริ่มมี รูหนอนเราก็ตัดทิ้งไว้เลยนะคะ เอาไว้ให้ขาเก่าเขาทำเชื้ออยู่นี่นะทุกคนนะ นี่ก็ตัดเลยจ้า สวยๆ ก็จะตามเห็ดเรื่อยๆนะทุกคนนะ ถ้าเกิดความรายตาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนเนาะ เพราะว่า สาวหมีไม่ได้มีขากล้องมานะทุกคนนะ อันนี้ก็เยอะจ้า เยอะๆสวยๆ อุ้ยรอยแก่ไปแล้วก็มีนะทุกคนนะ อันนี้ก็รอยแก่ไปแล้วนะ เสียดายเนาะ เรามาเจอกันช้าเกินไปอะค่ะ นี่ดอกนี้ก็แก่แล้ว อันนี้ยังได้อยู่ไหมดู โอ้ดอกใหญ่มาก เริ่มนิ่มแล้วนะคะดอกนี้ เริ่มนิ่มเริ่มน้ำ ต้องขอโทษสำหรับความตาลายลายตาด้วยนะคะทุกคน โอ้ยอันนี้ดอกใหญ่มากทุกคนแต่เริ่มเป็นลาแล้วอะ เราก็จะทำการฝานลานะคะ ฝานลาทิ้งเสียดายอะ ขาใหญ่มาก ฝานราทิ้งไป เพราะว่าเราก็จะไปทำกินวันนี้นะทุกคนได้อยู่นะคะ ทำกินวันนี้แหละ อันนี้ก็ เสียแล้ว แอบอยู่ตรงนี้ก็มีทุกคน มาดูสิ อันนี้ก็ สวยอยู่นะคะ สวยอยู่ ขาออก อันนั้นก็เหมือนจะ เสียแล้วนะ อ๋ออันนี้ก็แข็งอยู่นะคะได้อยู่ ด้วย อันนี้เริ่มเป็นลาเนาะทุกคน ถ้าเก็บเห็ดเหลืองช่วงนี้ก็เขาแก่เต็มที่แล้วนะทุกคนเนาะ มันก็รุ่นสุดท้ายจริงๆอ่ะ มันก็จะได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้ามันนิ่มเกินเราก็จะไม่เอาไปเนาะ ดูสิเล็กๆก็กำลัง อยากเกิดกับเพื่อนปะจ้าพาไปเที่ยวเด้อ พาไปเที่ยว นี่ก็คงจะเป็น ดอกสุดท้ายแล้วนะคะ สวยๆค่ะทุกคน ว้าว เก็บไปเก็บมาก็ได้เยอะแล้วนะจ๊ะ